สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ฮะทาง AudioNice ครับผม มาเอาใจนะครับสำหรับคนที่กำลังหาลำโพงเอาไว้ฟังเล่นในห้องนั่งเล่น หรือว่าห้องนอน ห้องอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าผ่อนคลาย และงบประหยัดที่สุดแห่งปี 2024 แต่ได้เสียงแบบคุณภาพ High End เสียงดีจ่ายแค่ 10,900 บาท วันนี้ทั้งแอมป์และลำโพงนะครับที่ผมชี้เป้าให้บอกเลยว่าราคาเท่ากันครับ เพียง 10,900 บาท นอกจากนั้นแล้วนะครับ ผมจะมีเสียงอัดบันทึกให้ได้ฟังกันนะครับ ต้องเรียกว่าเอาใจคนที่แบบอยากเริ่มต้นใหม่อีกชุดหนึ่งชุดเล็กๆนะครับผมจัดชุดนี้นะครับ ผมการันตีเลยว่าเสียงดีแน่นอน เพราะว่าลำโพงที่อยู่ตรงข้างของผมนั้นนะครับ เป็นแบรนด์นะครับที่มีชื่อเสียงมายาวนาน โดยเฉพาะ เขานะครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ผู้ผลิตดอกลำโพงระดับ high-end หลากหลายหลายหลายล้านเลย <laughs> ประมาณนั้นนะฮะหลายๆล้าน ให้กับลำโพง high-end เยอะมากนะครับผมและแบรนด์ของเขานะครับมีชื่อว่า DAVIS Acoustic ครับเป็นแบรนด์จากประเทศฝรั่งเศสนะครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้น แต่ต้องบอกว่ามีกลิ่นไอของ DAVIS เขามาเลย โดยเฉพาะบูฟเฟอร์ของเขาบอกเลยนะครับว่าใครที่เป็น เรียกว่าเล่นลำโพงมาเยอะ ฟัง bookshelf มาบางทีเสียงมันอาจจะ อั้นๆหรือบางทีเสียงมันเปิดไปแต่มันรู้สึกบาง หรือบางทีโอ้ มันแบบเบสมันไม่มา หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือบางทีแหลมมันทำไมกุดๆ นั่นเป็นปัญหาที่มักจะเจอลำโพงในระดับราคาประมาณ 10,000 บาท ถึง 20,000 บาทอยู่บ่อยครั้ง แต่ถ้าพูดถึง Tonal Balance นะครับ เสียงแหลม เสียงกลาง เสียงเบสของ DAVIS ตัวนี้ผมถือว่าลงตัวสุดๆเลย และเสียงดี เปิดฟังแล้วแบบมันเหมือนธรรมชาติ เสียงมันสไตล์เสียงของเขานะครับ มันจะออกธรรมชาติ เสียงกลางเสียงร้องนี่เหมือนนักร้องแบบว่าอยู่ห้องอัดอะคือเสียงคล้ายๆแบบแนวมอนิเตอร์สตูดิโอแต่ว่าเสียงมันเป็นลำโพงฟังเพลง และมีกลิ่นอายของเสียงที่มันแบบสะอาดแบบ high-end และนี่คือลำโพงที่จะให้คุณก้าวไปสู่รุ่นสูงๆของ DAVIS ของเขานะครับ DAVIS Acoustic ครับผมนะฮะแบรนด์ฝรั่งเศส รุ่นใหญ่ของเขานี่ก็เป็นล้านนะฮะแต่ว่า DAVIS นี่เสียงเขาสะอาดจริงๆ วันนี้มีคลิปเสียงให้ฟังไม่ต้องพูดเยอะ มาดูสเปคกันนิดหนึ่งฮะคร่าวๆไม่เยอะนะครับ ค่า sensitivity ครับของเขานะครับอยู่ที่ 88 dB อ่ะปกติถ้าต่ำกว่า 86 เนี่ยถือว่าเริ่มขับยาก แต่ว่าตัวนี้ขับง่าย 88 ถือว่าขับง่ายแล้วนะครับ หลุดตู้ง่ายๆ และนี่เสียงผมบอกเลยว่าหลุดตู้ง่ายๆเลยนะครับฮะ 88 dB และค่าตอบสนองความถี่นะครับ response นะครับของเขาอยู่ที่ 55 Hz นะครับ สูง 20,000 Hz ครับนะฮะสูงเท่าหูมนุษย์นี่แหละนะครับผม โดย tweeter ของเขานะครับจะเป็น soft dome tweeter ครับขนาด 25 มิลลิเมตรนะครับผมก็เรียกว่ามาตรฐาน แล้วก็วูฟเฟอร์ของเขานะครับจะเป็นกรวยที่เรียกว่า glass fiber diaphragm หรือเรียกง่ายๆว่า fiber glass นะครับผมหรือคนไทยก็จะคุ้นเคยกับคำว่า Kevlar นะครับเสียง Kevlar นี่มันเป็นอะไรที่ยอดนิยม และตัวนี้เสียงดีมากๆนะ ไม่แพ้ Kevlar อื่นๆ ใดๆในโลก ผมถือว่าเป็น Kevlar ในระดับราคา 10,900 บาทนี้หาได้ยากเสียงนี้เดี๋ยวฟังกันนะครับผม ตัวนี้ 5 นิ้วครับ ดอก 5 นิ้ว หรือว่า 13 เซนติเมตรนั่นเอง ก็คือดอกวูฟเฟอร์ 5 นิ้วครับนะครับ ตัวตู้จะเป็นลายไม้นะ ตัวนี้เป็นสีเขาเรียกว่า light oak นะครับ ก็คือด้านหน้าจะเป็นขาวแล้วก็เป็นไม้นะครับ สีลายไม้นะครับ ไม้โอ๊กนะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีท่อระบายเบสอยู่ทางด้านหน้าครับ ตัวนี้เขาออกแบบมาแบบผมชอบนะลำโพงที่มีท่อระบายเบสออกด้านหน้า เพราะว่ามันสามารถที่จะ adjust เคลื่อนย้ายในการ set up จัดการกับผนังด้านหลังได้อย่างง่ายดาย สามารถวางชิดได้ วางกับทีวีใกล้ๆติดผนังเนี่ยก็ทำได้นะครับผมนะฮะเอาละนะฮะดูด้านหลังนะครับก็เป็นขั้วต่อแบบ single wire นะครับตู้นี้เป็นตู้เปิดนะฮะด้านหลังเขาจะมีตัวนี้มาด้วยนะฮะตัวแขวนนะครับผมบางคนอาจจะซื้อไปทำ surround นะแต่ผมเสียดายเสียงของเขาเสียงของเขาดีเกินกว่าที่เอาไปทำ surround นะครับเอาไว้ฟังเพลงเลย บอกเลยนะครับ หาแอมแบบไม่ต้องแพงหลักพัน แต่สิ่งสำคัญคุณต้องเลือกลำโพงที่ดีก่อนไงนะฮะ นี่เลย DAVIS เดี๋ยวได้ฟังกันเลยนะครับอ่ะแล้ววันนี้ผมจะมาจับคู่ในราคาเดียวกันนะคะเรียกว่าเป็นแอมป์นะครับแบรนด์ที่มีชื่อว่า Clef Audio ครับนะเป็นแบรนด์ดังของคนไทยนะครับ Clef Audio 1250 ครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าขายดีเทน้ำเทท่าเลยนะ เพราะว่าราคาไม่ได้สูงนะครับ ราคาก็เสนอเท่ากันเลยนะครับ กับทาง AUDIONICE Center ครับ พี่น้องนะครับผม สำหรับตัว Clef Audio 1250 นี้นะครับผมนะฮะจะมีกำลังขับอยู่ที่ 25 วัตต์ต่อข้างครับ เป็นแอมป์แบบ Class AB นะครับผม นอกจากนั้นนะครับก็จะมีรองรับเสาบลูทูธด้วยนะครับ เป็นบลูทูธแบบ aptX HD 5.0 ครับ 5.0 แล้วนะครับ ก็ถือว่าเสียงดีเลยทีเดียว ถ้าเล่นบลูทูธผมอยากจะแนะนำว่าผมทดสอบกับ Clef 1250 Integrated Amp ตัวนี้แล้ว อยากแนะนำให้เสียบเป็น RCA ครับ หลับตาเนี่ย เดี๋ยวคุณลองฟังกับ DAVIS ลำโพงคู่นี้ พอนึกแล้ว โอ้โห เฮ้ย คิดว่าแอมแบบ คิดว่าแอม2-3 หมื่น40,000มาเยือนในห้อง ผมถือว่า เสียงดีมาก ๆ นะอันนี้ฮะ ราคาเท่ากันครับ ใครที่มีงบประมาณนี้ 20,000 บาทเนี่ยนะฮะ จัดเลยฮะ ชุดนี้ Clef Audio Integrated Amp ที่จับต้องได้รุ่นเริ่มต้นของ Clef นะครับผม แล้วก็ลำโพง DAVIS Acoustic รุ่นนี้ครับ รุ่น Ariane 1 ครับนะครับ เป็นลำโพงแบบ 2 ทาง ตู้เปิดนะครับ ท่อระบายเบสออกด้านหน้า ไม่เสียเวลาครับ สนใจก็แวะมาฟังได้ที่ AUDIONICE Center นะครับ หรือติดตามรายการทุกช่องทางของทาง AUDIONICE Channel ของเราทั้งหมดเลยนะครับ หรือนะครับผม ฟังคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ลองตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวให้เบอร์ขึ้นเบอร์ติดต่อไว้นะครับผม ก็ขอให้มีความสุขครับ วันนี้หวังว่าคงจะถูกใจเป็นคลิปสั้นๆสำหรับ การรีวิวนะครับลำโพงแล้วก็แอมป์ในระดับราคาเริ่มต้นเสียงดี High End ไม่ผิดหวังฟันธงชี้เป้า DAVIS Acoustic Ariane 1 นะครับจากฝรั่งเศส และแอม Clef Audio 1250 มี 2 เพลงครับ บอกเลยนะครับ ฟังเสียงกีตาร์ดีๆ เสียงร้องดีๆครับ มันใช่ครับ สวัสดีครับ
Boom, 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 boom. When the sun beats down and burns the tar upon the roof, and your shoes get so hot you wish your tired feet were fireproof. Under the boardwalk, Down by the sea, yeah. On a blanket with my baby is where I'll be. That's where I'll be. Under the boardwalk, out of the sun. Under the boardwalk, yeah. We'll be having some fun under the boardwalk, yeah. People walking above under the boardwalk, yeah. We'll be falling in love under the boardwalk.
每爱歌情重，歌爱每方知，为了心头愿，连理结相知，只是一水间天涯，不知相会在何时。眷恋竟回望，醒觉梦依稀，独语痴情话，聊以寄相思，只为一水间天涯，不知相会在何时。